สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ผู้ชายเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไร ปากแข็งไม่พอใจแข็งอีกกว่าจะรู้ใจตัวเองนะ ก็แสดงอาการเหล่านี้ออกมาซะแล้ว วันนี้ก็จะมาบอก5อาการที่บ่งบอกว่าคุณผู้ชายกำลังหึง ว่าแต่หนุ่มๆเขาจะรู้ไหมนี่คืออาการหึงมันเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก เพราะฉะนั้นอย่าช้าไปดูกันเลยสาวๆข้อที่1แสดงออกถึงความเป็นเจ้าของ คุณผู้ชายคะการที่คุณกระทำกับแฟน ที่เพิ่งคบกันหรือคบกันนานแล้วไม่ว่าจะด้วยการโอบไหล่จับมือหรือแม้แต่สวมกอดการกระทำเหล่านี้ก็เพื่อเป็นการบ่งบอกว่า ให้ใครก็ตามที่เข้ามาก่อแก่ได้รู้ว่าอย่ามายุ่งนะนั่นแหละเขาเรียกว่าหึงคุณผู้ชายคะ ข้อที่2จูงมือกลับบ้านซะงั้น ไม่ว่าคุณกับเขาจะทำกิจกรรมอะไรค้างอยู่ก็ตามอย่างสมมติว่ากำลังเดินเล่นเพลินๆอยู่พอมีหนุ่มเข้ามาคุยกับ เราจู่ๆคุณผู้ชายก็จะจูงมือเรากลับบ้านกันเถอะแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะคะอย่างนี้แสดงว่าคุณกำลังหึงเธอแน่นอนแล้วล่ะค่ะ ข้อที่3นะคะโกรธแบบไม่มีเหตุผล <laughs> พอมีหนุ่มอื่นมาทักทายแป๊บเดียวคุณผู้ชายก็จะหงุดหงิดโมโหทุกอย่างที่ขวางหน้าไปซะหมดเลยนะคะนั่นแหละเขาเรียกว่าหึงนะคะ และทีนี้ความซวยก็จะมาเยือน สาวเจ้าเพราะว่าคุณชายก็จะฟาดงวงฟาดงาไปทุกอย่าง <laughs> ข้อที่4เงียบสงบสยบฝ่ายตรงข้าม ทันทีที่มีชายอื่นมาบอแวกับ สาวๆแล้วชายหนุ่ม คุณเงียบๆนิ่งๆถาม3คำตอบ1คำถามไม่ตอบมาซะดื้อๆแบบเนี้ยแสดงว่าคุณเริ่มไม่พอใจและเริ่มหึงเขาอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชายค่ะ <laughs> ข้อที่5แสดงออกทางสีหน้า ให้มันรู้กันไปเลยว่าไม่พอใจไม่ว่าจะส่งสายตาอาฆาตให้คู่กรณีอะไรเงี้ยหรือส่งสายตาพิฆาตเธอก็แล้วแต่อย่างเนี้ย ที่เรียกว่าอาการหึงนะคะ และข้อที่5ข้อสุดท้าย คุณพูดไปตรงๆกับชายหนุ่มนิรนามว่าขอโทษด้วยครับเธอมีแฟนแล้ว ถ้าไม่รู้ตัวว่ามันคือความรักก็ไม่ไหวแล้วนะคะคุณชายหนุ่มที่ปากแข็งทั้งหลายเพราะคุณผู้ชายไม่ชอบพูดตรงๆให้เห็นกันหรอกกลัวเสียฟอร์มหรือเปล่า คือจริงๆถ้าคุณผู้ชายรักก็น่าจะบอกไปตรงๆหึงหวงก็บอกไปตรงๆดีกว่านะคะ <laughs> ถ้าสาวๆเจออาการแบบนี้ถ้าอาการเนี่ยที่หนุ่มๆแสดง มั่นใจได้เลยนะคะว่า หนุ่มๆคุณผู้ชายหลงรักคุณอยู่แน่นอน ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผลิตคลิปดีๆออกมาด้วยอีกหน่อยนะคะเดี๋ยวจะมาเผยไตคุณผู้ชายที่แสดงอาการหลงรักโดยเฉพาะเจ้าชายเย็นชาที่ปากแข็ง รักเขาจะตายแต่ก็บอกว่าไม่ได้รัก <laughs> โดยเฉพาะผู้ชายที่ยอมฟังเราบ่นอะไรเงี้ยเยอะแยะนานๆ เป็นชั่วโมงก็นั่งฟังบ่นอยู่ <laughs> นั่นก็แสดงว่าเขารักเราใช่น้อยเลยล่ะค่ะ อย่าเสียคนดีๆแบบนี้ไปนะคะสาวๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย